สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงเขตเลือกตั้งที่1ครับวันนี้ผมอยู่กับ ทัพทิมเหตุทองนะครับผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์เขตเลือกตั้งที่1หมายเลข2นะครับวันนี้ผมจะนำทัพทิมมาพบปะพูดคุยนะครับทำความรู้จักกับพี่น้องประชาชนนะครับทัพทิมครับทัพทิมสมัคร
ค่ะ
รับเลือกตั้งวันนั้นผมจำได้ว่าไปสมัครวันที่ 27 ธันวาคม 2568 นะครับนับจากวันนั้นวันนี้ก็ 30 วันแล้วนะครับก็ถือว่า 1 เดือนแล้ว
ค่ะ
เป็นไงครับที่ไปพบปะประชาชนมาเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยนะคะแต่ก็มีความสุขค่ะเนื่องจากว่าเราได้ออกไปพบกับผู้คนจำนวนมากก่อนหน้านี้ทัพทีมและก็ครัวอาจจะอยู่แค่ในระดับ บริหารท้องถิ่นเนื่องจากว่าคุณพ่อเคยเป็นนายกเทศบาลแต่พอตอนนี้เนี่ยเราได้มาทำงานในระดับประเทศเราก็เลยได้รับรู้ปัญหาระดับประเทศค่ะ
นึกไหมครับว่าการลงสมัครเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยจะเหนื่อยขนาดนี้
ก็ตอนแรกก็ไม่นึกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพรรคเนี่ยค่ะโดยท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็ท่านชวนหลีกภัยกำชับมาเรื่องการทำการเมืองสุจริตการเมืองสีขาวไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง เราก็เลย ไม่ได้มี เงินจำนวนนั้นที่จะไป ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงและ
ครับไปหาเสียงนี่พบปะประชาชนมาประชาชนกดดันเรื่องอะไรกับทัพทิมบ้าง
อาจจะมีตั้งคำถามว่าทำไมรถน้อยไปป้ายน้อยเกินไปหรือเปล่าห่างกันไปป้ายห่างกันเป็นกิโลอะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs> จะบอกก็ว่าไงบอกว่าไม่ค่อยมีทุน
ก็ ใช่ค่ะบอกไปว่าไม่ค่อยมีงบประมาณในการเลือกตั้งครั้งนี้เท่าไหร่ค่ะ
<laughs> ครับ ทำไมทัพทิมจึงมาสมัครลงสสใน พรรคประชาธิปัตย์ล่ะครับ
เนื่องจากผู้สมัครท่านเดิมเขาได้ย้ายพรรคไปอยู่ทางพรรคกล้าธรรมของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะ
ครับ
ก็เลย ประกอบกับว่าท่านอภิสิทธิ์ท่านก็บอกว่าใครๆก็เป็นสสที่ได้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นด้วยความถูกต้องค่ะก็เลยมีความมั่นใจแล้วก็มาพบกับท่านนิพิษแสดงเจตจำนงที่จะสมัครเป็นสสพัทลุงเขต1ค่ะ
แล้วไม่กลัวคู่แข่งเลยครับเพราะว่าเขตเลือกตั้งที่1เนี่ยเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
ทำไมล่ะ
ไม่กลัวเพราะว่าทุกคนก็ต่างนำเสนอตัวตนต้องการทำความดีให้กับ ผู้คนในท้องที่พื้นที่ของตัวเองทัพทิมก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
ครับถามจริงๆเถอะ เก็บบัตรประชาชนบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่เก็บ
ไม่มีนะแล้วที่เขาเก็บบัตรประชาชนไปตั้ง 2-3 พรรคเนี่ยไม่กลัวเลยครับว่าเก็บบัตรประชาชนไปแล้วชาวบ้านจะตามไปเลือกตามที่ชาวบ้านให้บัตรประชาชนไป
ไม่กลัวค่ะคิดว่าตอนนี้คนพัทลุงเนี่ยตื่นรู้แล้วแล้วก็ทราบดีแล้วว่าแบบไหนคือความถูกต้องแบบไหนคือความเลวร้ายของสังคมของประเทศชาติค่ะเราก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องโดยการเลือกพรรคการเมืองที่เป็นสีขาวจริงๆ 100% ไม่ใช่ดำหรือเทาค่ะ
ทัพทีมจบการศึกษาที่ไหนครับ
จบศิลปศาสตร์บัณฑิตภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
พูดเขียนภาษาอังกฤษได้ดิ
ได้ค่ะ
ดังนั้นลองหาเสียงเป็นภาษาอังกฤษกับคนพัทลุงดูหน่อยดิ
ได้ค่ะ Hi everyone, especially the people of Phatthalung Constituency 1.
I am Chatticha Hetong, a candidate from Democrat Party running for the member of the House of Representatives. Please, on the 8th of February, choose the best candidate for your area. Please choose number 2, Chatticha Hetong or Thaptim. Thank you.
ผมเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะลองพูดเป็นภาษาไทยดูดิ
ค่ะ เมื่อกี้พูดสวัสดีทักทายทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนพัทลุงในเขต1นะคะ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ กรุณาเลือกผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ดีที่สุดในเขตพื้นที่ของท่าน เลือกทัพทิมหมายเลข2จากพรรคประชาธิปัตย์ขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงครับพรรคประชาธิปัตย์และผมได้คัดเลือกตัวผู้สมัครที่ดีที่สุดนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่1จังหวัดพัทลุงแล้วนะครับฝากทัพทิมเหตุทองนะครับผู้สมัครหมายเลข2และพรรคประชาธิปัตย์นะครับหมายเลข27ไว้กับพี่น้องด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
มาแล้ว